ว่าไงวะ อ้าวคุณ ทุกคนครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NOMANACHI Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนะครับ ชื่ออะไรครับ คุณยู
ผมชื่อกัปตันครับ
กัปตันครับ
เรียกปันก็ได้ครับเรียกปันเถอะครับ
อ๋อเรียกพัดคุณพัดคุณพัด
น้อง
โอเคครับผมตัวใหญ่ไหมครับ
ใหญ่มากครับแต่ใหญ่ไม่ต้อง ไม่ใหญ่ไม่ต้องหัวผมหรอกหัวผมใหญ่นะ
โอเคปะ ไปเลย
มาครับคุณนโมตามผมมา
ครับ แต่ผมนำคุณอยู่
เราจะกลายเป็นโปรสเก็ตบอร์ดนะที่ความจริงแล้วผม เล่นสเก็ตบอร์ดไม่ได้ครับ ครับดู นี่
ไปทุกคนครับ เราอยู่กับด่าน map skatepark นะครับ ด่านนี้ก็เกี่ยวกับ
โอ้
ด่านนี้เกี่ยวกับอะไรครับ คุณพัด
การที่คุณสามารถ ไป ลองการเล่นสเก็ตบอร์ดพลาดและขาหักแบบคุณอะไรเลย
โอ้ยขนาดนั้นแล้วครับ ใช่ครับทุกคนจำลองการพลาด จะนั่นแหละ อย่างที่คุณพัดบอก
จำลองการตายแบบมีท่า
มันทำท่ายังไงเนี่ย คุณพัดมันทำท่ายังไงครับ
เดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเดี๋ยวผมขอลองดูก่อน
เอาหยุดเลยอ่ะ
มันกดตรงไหนวะเดี๋ยว
อ๋อหรือว่ามันแค่กด Q กับตัว E
เดี๋ยวนะตัว R ตัว R ตัว R บอร์ดครับบอร์ด
เฮ้ย
ตัว F ผมบอร์ด
ปรมาจารย์มากครับ
ตัว B หมุนบอร์ดกัน ตัว B บอร์ด บอร์ดอะไร
อู้ปรมาจารย์สอนครับ คุณสามารถบอกได้ไหมครับว่าคุณมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการเล่นเกมนี้มากแค่ไหน
คุณลองกด setting ครับกด setting นะคุณก็จะมี edit style ครับคุณก็ลองดูว่ามันมี อะไรบ้าง
อ๋อ นี่เก็บเหรียญเก็บเหรียญ คุณพัดไปไหนอ่ะ <laughs> คุณมาแตววาบอ่ะ คุณมาแตว
แต่หรอเจอ
คุณมาแตวครับ
ครับ โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ผมไม่ใช่มาแต่ไอออสมานี่ดิไอออส
<laughs>
ไอออสมานี่มาไอออส
จอร์จกับเปียบครับช่วงนี้เต็ม TikTok เลยนะครับ ก็ ไม่ได้มีเจตนาล้อนะครับ แต่ว่าแม่ง <laughs> ล้อเลียน ไอ้จอร์จมาวัด รู้เปล่าวะ เปียกนะ
จอร์จ
ไอ้จอร์จหน้าเซเว่น
ปืนไอ้ปืนอยู่ไหน
<laughs> ไอ้ปืน อะไร
มาไปไหนมาทุกคนเลยครับ
คุณพัดวาดได้อะ
ครับ นี่นะ
โหมันก็ทำได้อะ ชิวๆอะ
ดู
ชิวๆอะคุณพัด
อย่างนี้ครับคุณทำได้
<laughs> คุณพัด
มานี่มา มานี่มาพ่อหนุ่มมาตรงนี้มา อาลาวเดี๋ยวป้า
คุณพัด
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ น้องมามาเร็ว
ตุ่ม โอ้ย โอ้ยช่วยด้วย
นี่คนหน้าเราตัวใส่นะ
คุณพัดช่วยด้วยคุณพัดช่วยด้วย
เรามาแข่งกับอาลาวเดี๋ยวป้ากัน
คุณพัด
ครับ
ช่วยด้วย คุณลอยได้อะ
วันนี้มาวันนี้มา วันนี้มา
ไหน
ตามผมมาตามผมมา
ไหนไหน
เราจะไม่เดินแบบปกตินะครับเราจะใช้ชีวิตการเป็นวัยรุ่นสเก็ตบอร์ด
ใช่วัยรุ่นเป็นเด็กบอร์ดอะไรอะอาเราเดอะปาร์ค
ถ้าเราดู เราเดือดร้อนไม่ได้
อันนั้นมัน diving simulator
มาครับคุณครับ เราจะต่อย เฮ้ย มีลูกด้วยครับ เราไปลอง อะไรมาลองเล่นครับ
คุณพัดฟิวขาด ฟิวขาดสะบั้น
ขอโทษครับผมไม่ตั้งใจ
กราบรถผมเดี๋ยวนี้ เอ้ย เอ้ยไปไหนคุณพัด
กราบสเก็ต
อันนั้นคืออะไรครับคุณพัด
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วคุณเดินเข้าไปทำไม ออเบิร์ตพาย
ตายครับ
มันคือพายอ๋อออเบิร์ตพาย
ตายเรามาทำตายไหมเรา ก็เลยมาคุยแล้วก็เลยนอนครับ
นี่เห็นไหมผมแบบมีมารยาทมากขนาดเข้าร้านเขายังเล่นสเก็ตบอร์ดอะ ไม่อยาก
เฮ้ยนี่คนตอนนี้ทำหัวตรงนี้น่าจะสนุก
ครับครับครับ
ตรงนั้นตรงนั้นมานี่มา
ตรงไหนครับ ครับครับครับ
โมน้องรัก โมน้องรักอยู่ไหนนะโมน้องรัก
น้องรักใครน้องคุณครับ โอ้
มันก็จะอีกแบบ
โอ้เกมนี้มันมีจุดประสงค์อะไรครับเนี่ยนอกจากขี่สเก็ตไปวันๆ
ก็เป็นเกมมันก็ชื่ออยู่ skatepark
เออ skatepark
คาดหวังอะไรครับคาดหวังว่าจะมีการ ยิงปืนกันอะไรเงี้ยครับพวกมัน
ใช่ครับ
จะหลอนกันแล้วจะหลอนได้โอ้
ไอออส ใคร ใครออสครับผมไม่รู้จักครับ โอ้เลิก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 
เอาทำได้โอ้
<laughs> โอเคเราออกทะเลไปไกลแล้ว ก็นะครับเกมนี้ <coughs>
ตัวไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมจะ live stream มั้ง วันนี้อัดวันนี้อัดวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่เท่าไหร่ไม่รู้
วันที่28 28 28 ปี2023
<laughs> ปีปี
เดี๋ยวเรามาลง
อือฮึ แล้วคุณพัดมีช่องไหมครับ
คุณทั้งหมด ผมไม่มีครับผมเป็นช่องผมไม่มีครับ
คุณพัดช่วยด้วยคุณพี่อีกแล้วคุณพัด คุณพัด
โอ้ยคุณ เกมนี้ระหว่างคุณต้องบอกว่าตอนนี้คุณอัดคลิปมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
คุณลองดูก่อนนะครับผมว่ามันนานมากแล้วนะ ซึ่งโคตรนานเลยว่ะ
คนนานเลยเหรอครับ ตอนนี้ประมาณ7 นาทีครับ
ผมต้องเล่นให้ครบอีก3 นาทีครบ10 นาทีใช่ไหมครับ
โอ้ไม่ต้องครบก็ได้ครับคุณพัด คุณผมรู้ว่าคุณเบื่อ
ใช่ไหมคุณเกมนี้ไม่มีอะไรเลยครับ
นอกจากขี่สเก็ตไปวันแต่ผมรู้สึกเพลิน เอ้าคุณพัดออกเกมซะแล้วตา ก็นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ